สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของ Cryptocurrency EP สอง จะมีอะไรบ้างนั้น มาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ สี่ ความโปร่งใสที่เหนือกว่า ธุรกรรมแต่ละรายการของคริปโตจะถูกบันทึกในบัญชีแยกประเภท โดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งไม่สามารถแก้ไข ย้อนกลับหรือทำลายข้อมูลได้ ห้า ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อ ปัจจุบันเริ่มเห็นข่าวมหาเศรษฐีชาติต่างๆ เก็บบิตคอยน์เข้าพอร์ตเพื่อป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อ เนื่องจากเชื่อว่าเหรียญที่มีอุปทานจำกัดอย่างเช่น บิตคอยน์ สามารถนำมาเป็นเครื่องมือป้องกันเงินเฟ้อได้ หก เปิดซื้อขายแลกเปลี่ยน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อว่านักลงทุนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยกับตลาดหุ้นที่มีวันหยุดและเวลาเปิดปิดอย่างชัดเจน แต่สำหรับตลาดคริปโตนั้นมีสภาพคล่องสูงเพราะเปิดให้ซื้อขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เราสามารถที่จะลงทุนได้โดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา เป็นยังไงกันบ้างสำหรับประโยชน์ของการลงทุนใน Cryptocurrency เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปของเราจะช่วยให้คุณมีความรู้เกี่ยวกับการลงทุนมากยิ่งขึ้น และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ